พี่น้องตำบักฮุงคือเก่าจ้ามื้อนี้ ขูดบักฮุงตำคือเก่าพี่น้องเอ้ย จ้า ขูดมะละกอตำเช่นเคยทุกคนจ้า สวัสดี ชาว YouTube ทุกคน มื้อนี้มาพ้องกับช่องพี่ตุ๊กกี้พาม่วนจ้ามื้อนี้พี่ตุ๊กกี้ก็สิตำบักหุ่งให้เบิ่งแล้วพี่น้อง ตำบักคลิปให้เบิ่งตำบักหุ่งจ้าตำคลิปว่าซั่นวะ มื้อนี้สิตำบักหุ่งไทยกับตำซั่วพี่น้อง ตำบักหุ่งไทยกับตำซั่วจ้าแซ่บๆเลย พี่น้องจ้า อัน ตำบักหุ่งกับทอดปลาช่อนแดดเดียวมึงดู พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บปะจ้าเอ้ย เกี่ยวเลยแบบนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บเนาะ ปลาช่อนแดดเดียวเด้อพี่น้องเนี่ย ปลาช่อนแดดเดียวพี่น้อง ว้ายกับแซ่บสุดอยู่หั่นเด้อปลาช่อนแดดเดียวเนาะ เขาเจ้าอันตากแดดเดียวไหมพี่น้อง กับพ่อแบบ หอมๆนี่เลยจ้ะเนี่ย เริ่มเหลืองเริ่มเหลืองจักหน่อยแล้วจ้ะ แต่แพงมากเลยจ้ะทุกคนปลาปลาช่อนนี่แพงแห้งพี่น้อง ปลาช่อนแดดเดียวอร่อยอร่อยหอมๆเลยจ้าทุกคนฝากกดติดตามมันช่อง YouTube พี่ตุ๊กกี้ในเด้อจ้าทุกคนจ้า เพิ่งเปิดไว้จ้าเขาเบิ่งคลิปให้แน่ก็ได้คอมเมนต์นำก็ได้จ้า เดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้ก็สิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าเด้อ ทุกคนที่เขามากดติดตาม เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้องยากหลายจ้า เมื่อพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บให้หอมกลิ่นหอมเลยทุกคน นี่ค่ะทอดอีกชุดสองเลยนี่พี่น้อง ตาแซ่บป่ะจ้ามาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งเผ็ดๆจ้าตำลาวตำซั่วก็ได้โอ้ยแต่มื้อนี้สิมื้อนี้สิตำซั่วกับตำไทยพี่น้อง อืม ต้องทอดกรอบๆนิดนึงนะคะทุกคน ทอดกรอบๆจ้าแซ่บ ส้มตำกับปลาทอดแดดเดียวปลาช่อนทอดแดดเดียวจ้ะทุกคน ปลาช่อนทอดแดดเดียว พี่น้อง ที่คลิปมันสายเพราะหยังถ่ายนำคนไปนำจ้ามันได้เป็นแบบนี้ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อคันมีอันอัน มือกล้องถ่ายให้ก็สิดีอยู่ดอกจ้าแต่ว่าอันนี้เฮ็ดไปนำถ่ายผู้เดียวแหม นี่พี่น้องน่ากินมาจ้ะ จะไม่อร่อยได้ยังไงมันก็สุดอยู่ตรงนี้แหละทุกคนเอ้ยคุณอ่ะ อาร์ตกำลังเหลืองพี่น้อง เหลืองๆเลยจ้ามาพี่น้องมากินนำกันเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องจ้า สิได้เวลาสุกแล้วสิตักใส่จานให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อบัดนี้เด้อ สุกแล้วค่ะพี่น้องตักใส่จานเด้อบัดนี้ นะคะ น่ากินบ่จ้าทุกคน นี่แหละจ้าปลาช่อนแดดเดียวที่ทอดแล้วแล้วพี่น้องจ้าโอ้เป็นตาแซ่บอะจ้า มันก็สุดอยู่หั่นเนาะพี่น้องความแซ่บอันนี้เพิ่นตากแบบแดดเดียวเลยเด้จ้า แบบหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เป็นตัวก็มีนะคะทุกคน แซ่บเด้อพี่น้องคนอีสานนี่มักมักปลานี่มักแซ่บพี่น้องจ้า อร่อยด้วยจ้า มาทุกคนมากินนำกันบัดนี้ก็สิไปตำบักหุ่งเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ พี่น้องสิตำบักหุ่งไทยเด้อนี่จ้า ตำบักหุ่งไทย ตำบักหุ่งไทยจ้า ตำบักหุ่งไทยพี่น้อง ตำบักหุ่งไทยก่อนแล้วก็สิตำซั่วจ้ะ โอ้ยลืมใส่บักถั่ว อ่าคนเอ้ย นั่นแหละถั่วลิสงที่ใส่นอกบัด อันนี้ถั่วลิสงอยู่นี่ ลืมใส่พี่น้องถึงถึงสิใส่ถั่วลิสงก่อน
เพื่อนทำไมไม่ทอดเต้าหู้อ่ะ ฮะ นึ่งกินกับอะไรเนี่ย ทำไมไม่ทอดอ่ะ
ตำบักหุ่งพี่น้องจ้ะ อันนี้ตำไทยจ้ะ โอ้โหรุด ตำไทยนี่ใส่ใส่บักนาวห้ามใส่น้ำบักนาวเด้อพี่น้อง คันใส่น้ำบักนาวนี่บ่แซ่บทันทีจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้ะ
วันนี้เขาออกทริปอะไรกันไหมแม่
ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ผงชูรส อันนี้ตำไทยนะคะทุกคน ตำไทยจะใส่ผงชูรสหลายมันเลี่ยนตำลาวใส่หลายๆมันจะแซ่บ ตำไทยจะน้ำตาลก็จะเยอะหน่อยนะคะทุกคนจ้ะ เพราะว่ามันเปรี้ยวหวานเนาะ จริงๆเขาใส่น้ำมะขามด้วยนะทุกคนแต่ข่อยบ่ใส่
ไม่ได้เหมือนกัน
แต่ใส่น้ำบักนาวแทน ใส่น้ำมะขามเพื่อให้ ตำไทยมันมีน้ำเยอะๆ จะทะเบิ้งของข่อยด้วยว่าข่อยจะมีน้ำหลายบ่
เฮ้ยมันอร่อยกว่า
มันไม่เปรี้ยวค่ะ
มันมีความแป้งกรอบไง
ไม่ใส่เปลือกถ้าใส่เปลือกมันขม
ไหนขวดเอ็มร้อยขวดเก่าอยู่ไหนช่วย ขวดเอ็มร้อยไปไหน ช่วย ช่วยซื้อเอ็มร้อยกินหรอ ไหนขวดเก่าอยู่ไหนโอ้ยขี้โกงขี้โกง ไปแล้วนั่น มันจะเข้าบ้านระวัง ตัวใหญ่แล้วเนี่ยตัวแม่มันหรือเปล่า เห็นขวดเอ็มร้อยไหม
อืม
โอ้ยทุกคนขนาดใส่เยอะปานนี้ยังเปรี้ยวอยู่
ไม่รู้ว่า เขาดูเขาคอมเมนต์เลย เขาดูเขาเขาดู เขาดูในตั้งแต่เขาออกทางประมง
ได้เวลาลงเครื่องแล้วจ้ะ น้องมึงดู
ไม่ส่งเรือประมงไปด้วยไหม
อันนี้ก็ใส่
หมายถึงมีทาง
อันนี้เลยจ้ะมัน
เขาลงทางประมง
เส้นบักหุ่งลงไป
ไม่อินเดีย
ตำไจ้าพี่น้องมาเด้อ ชิมมือกัน โอ้ยบักกัวตัวนี้มันมาย่านคนอีหลี
อ๋ออะไร จะดูคลิป
มันน้ำตาลไม่ละลายเลย เราแซ่บประจ้าเจ้าว่า น่ากินไหมคะทุกคนมึงดูพูดอ่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเด้อพี่น้องมันเทใส่จานได้จ้ะบัดนี้ มันหน่อยเทใส่จานให้เบิ่งนำเด้อ วันนี้เขาก็บักทั่วนี่โรยพี่น้อง เห็นไหมจ้าแค่นี้แหละจ้ะตำไทยของเราจะง่ายๆแบบนี้แหละค่ะทุกคน เห็นไหมทุกคะ นี่แหละพี่พี่น้องตำไทยสิง่ายๆสิจ้า ขอบคุณนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube พี่ตุ๊กกี้เด้อจ้า ฝากคอมเมนต์นำเด้อจ้าอยากให้กินคลิปใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าทุกคนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ